รู้หรือไม่คะว่าตอนนี้คุณเป็นคนไทยที่โชคดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นโรคหัวใจแล้วมีความจำเป็นต้องทำการสวนหัวใจหรือต้องจี้ไฟฟ้าหัวใจ ใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ คุณสามารถทำได้โดยใช้สิทธิ์พื้นฐานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ 30 บาท สิทธิ์ประกันสังคม หรือว่าสิทธิ์ข้าราชการโดยไม่ต้องอาศัยใบส่งตัวนะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดติดตามหมอเหมียว กด save กดแชร์ไว้นะคะ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟัง เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่หมอมาทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใหม่ๆนะคะ ก็พบปัญหาคนไข้ที่จำเป็นจะต้องสวนหัวใจทำบอลลูนหลอดเลือดหัวใจ จี้ไฟฟ้าหัวใจ หรือว่าใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจต้องวิ่ง กลับไปเอาใบส่งตัวที่ต้นสังกัดบางทีก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะลำบากมากแล้วคนไข้ก็หนักนะคะ แล้วก็จะจ่ายเองก็ไม่ไหวนะคะ เพราะค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นหมอก็เลยได้ทูลเรียนนะคะ องค์ประธานนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทำโครงการที่ชื่อว่าโครงการรักษาหัวใจ 7/24 เฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งคนไข้เนี่ยสามารถที่จะทำหัตถการได้ 7 หัตถการนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปขอใบส่งตัวที่ต้นสังกัดนะคะ เริ่มต้นจากสิทธิประกันสังคมก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆขยายออกไปนะคะ จริงๆ แล้วคนไข้ทุกคนมีสิทธิ์ในการรักษาเป็นของตัวเองนะคะ ถ้าเขามีข้อบ่งชี้ค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณมีคนรู้จักญาติที่เป็นโรคหัวใจแล้วมีความจำเป็นต้องสวนหัวใจทำบอลลูนหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าทำหัตถการอื่นๆใน 7 หัตถการนี้นะคะ แชร์ออกไปนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาถามได้นะคะ เพราะโครงการนี้นอกจากทำที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วนะคะ ก็ได้มีการนำไปใช้กับโรงพยาบาลอื่น ๆ ที่เข้าร่วมโครงการแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ อย่าลืมกด save กดติดตามกดแชร์หมอเหมียวด้วยค่ะ